นี้คือโอวาทของพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธัมมชโย เป็นโอวาทที่นำไปใช้ได้เสมอสำหรับผู้รักการปฏิบัติธรรม ดังนั้นจึงเป็นโอวาทที่ควรค่าแก่การรับฟังอยู่เสมอ เมื่อคุณรู้สึกท้อแท้หรือเบื่อหน่ายต่อการปฏิบัติธรรม เมื่อได้รับฟังโอวาทนี้แล้ว ก็จะเกิดกำลังใจขึ้นมาใหม่ และคุณจะได้รับประโยชน์อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ เมื่อนำคำสอนนั้นมาสู่การปฏิบัติจริง เชิญรับฟังได้เลยครับ ภารกิจที่รอการพิสูจน์ เราได้ยินได้ฟังคำว่าธรรมกายกันบ่อยๆ แต่เรายังไม่รู้จักเลยว่า ธรรมกายเป็นอย่างไร มีลักษณะอย่างไร ยังไม่ได้พบ ไม่ได้เห็นด้วยตัวของเราเอง เป็นเพียงแต่ได้ยิน ได้ฟังเท่านั้น เพราะฉะนั้น ภารกิจนี้ยังมีอยู่ เป็นสิ่งที่รอการพิสูจน์ด้วยตัวของเราเอง เป็นปัจจตัง คือรู้ได้เฉพาะตน ตุลาคม พุทธศักราช 2531